คนจะชอบมองว่าหนูบอบบาง แต่ว่าจริงๆ แล้วหนูว่าหนูเป็นคนแกนหลักของตัวเองค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลย
ณิชาคิดว่าณิชาทุกวันนี้คือ best version ของณิชาหรือยัง
โอ้ถ้าถ้าตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า best version มาก การรู้ตัวตนของตัวเอง การให้คุณค่ากับสิ่งนี้มันดีอยู่แล้ว เป็นแบบนี้แหละ ดีแล้ว <laughs>
หลายคนรวมถึงเราด้วย ก็จะเห็นภาพณิชาเป็นผู้หญิงสุภาพเรียบร้อย
หนูว่าหนูไม่เรียบร้อยอะไม่ใช่เลยอะไม่ไม่ได้เรียบร้อย แล้วก็เป็นคนทำอะไรแบบลุยๆได้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเวลาอยู่กับเพื่อนก็พูดคำหยาบแบบมั่วซั่ว ดื่มเมาหนูก็ทำอะปาร์ตี้หนูก็ปาร์ตี้อะไรเงี้ยแต่แค่เวลาเจอคนใหม่ๆ หรือว่าอยู่ในที่ทำงานเราก็จะเป็นเวอร์ชั่นทำงานอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นไปตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ถ้าให้ณิชาลองนิยามตัวเองสั้นๆ
จริงๆ ตอนแรกที่นึกถึงคำที่นิยามตัวเองที่ทุกคนพูดกันเยอะสุด แล้วก็รู้สึกเห็นด้วยก็คือสล็อตเป็นคน pacing ชีวิตจะ slow life หน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบถ้าเรื่องมีความสุขกับอะไรก็ เป็นคนมีความสุขได้หลายอย่างมากเลย <laughs> เล็กๆ น้อยๆ ทุกวันนะคะก็จะก็จะมีได้ง่ายมากแบบได้กินอะไรอร่อยๆก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ต้องการไม่ได้ expect ชีวิตประจำวันอะไรแบบสูงตลอดเวลาอะไรค่ะ เดินออกบ้านมาได้ไม่นอนอย่างเดียวก็มีความสุขได้แล้ว <laughs> ก็ก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็แค่เนี้ยค่ะแบบเราไม่รู้อนาคตอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากมีความสุขกับปัจจุบันดีกว่า แบบมันมันดีกว่าสำหรับหนูค่ะ
มีเรื่องอะไรที่คนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับณิชาไหมที่แบบถ้าคนได้รู้จะต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยว่าณิชามีมุมนี้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่ามุมที่คนไม่ค่อยคิดน่าจะเป็นเรื่องแบบจริง ๆ แล้วหนู จิตแบบคอแก่นของตัวหนูอะแข็งแรงกว่าที่ทุกคนคิด คนจะจะชอบมองว่าหนูจะแบบบอบบาง จะต้องเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหนูว่าหนูเป็นคนแกนหลักของตัวเอง ค่อนข้างแข็งแรงมาก ๆ เลยอะไรเงี้ย คือตัวตนของเราแบบ self esteem อะหนูค่อนข้างแบบค่อนข้างแข็งแรงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าเราแบบเฮ้ยน้องจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ
ถ้าให้ลองเรียงลำดับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตณิชาตอนนี้สักสามอันดับก็ได้ ณิชาคิดว่ามันมีอะไรบ้าง
ก็ตัวเองค่ะ แล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็ เฮ้ย ยากจังเอ่มการทำงานแล้วกันค่ะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้ดี แล้วเราก็มี awareness ในตัวเอง มันจะไม่ค่อยลำบากใครอะค่ะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยกระทบใคร สมมติเรารู้ว่า เฮ้ย เรา sensitive เรื่องเนี้ย เมื่อเจอกับเหตุการณ์นี้เราต้องดีลกับมันยังไง มันก็จะไม่ไปแบบสาดอารมณ์ใส่คนอื่น คือรู้สึกว่าการรับผิดชอบตัวเองไปถึงแบบข้างในของตัวเองได้อะมันจะไม่ไปลำบากคนอื่นนะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นมากๆ ชอบเรียนรู้ตัวเอง มากๆ ว่าแบบ อ๋อ เวลาเจอปัญหาแบบนี้ อัตโนมัติของณิชาจะ process แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบชอบเรียนรู้มาก
ไหนๆณิชาก็คุยกับตัวเองบ่อย รู้จักตัวเองประมาณนึง พี่อยากรู้มากว่าณิชาคิดว่าณิชาทุกวันนี้คือ
ค่ะ
best version ของณิชาหรือยัง
โอ้ ถ้าถ้าตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า best version มาก คือเหมือนก่อนหน้านี้มันมันมันก็จะมีวันที่ทั้ง best แล้วก็ไม่ best แต่ว่าถ้าวันนี้เลยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เป็น best version อย่างหนึ่งที่เรียนรู้มาก ๆ คือการอยู่ปัจจุบันกับปัจจุบันนะคะมันดีจังเลยอะแล้วก็รู้สึกเชื่ออย่างนั้นจริงๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมมติเครียดเรื่องงานมาอะไรเงี้ยพอเราใช้ emotional กับมันไปอะก็รู้สึกว่ามันไม่ช่วยอะไร ก็ข้ามดีกว่า แล้วก็หา solution ณปัจจุบันดีกว่าว่าเราไปยังไงต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็ day by day แบบวิ by วิแบบมันมันมันดีที่สุดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นเวอร์ชันที่ง่วงๆนิดนึงวันนี้ <laughs> ปล่อยค่ะ เป็นคนไม่ plan แบบไม่ชอบ plan อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะมีภาพคร่าวๆว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เฮ้ยตอนนี้เราสนใจอยู่ แต่ว่าจะไม่ได้แบบล็อกแล้วก็กดดันตัวเองอะแต่ว่าจะคุยกับตัวเองทุกวัน <laughs> แล้วเราก็จะสังเกตตัวเองอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยวันนี้ energy เราเปลี่ยนอะวันนี้เรา shift focus มาสิ่งนี้มากกว่าว่ะอะไรเงี้ย ก็จะรู้ตัวอะค่ะ แล้วก็แล้วก็ explore ไปเรื่อยๆในทุกๆวันอะไรเงี้ย ไม่ไม่ค่อยชอบ fix อะชอบอะไรในชีวิตตอนนี้มากที่สุด อืม ยากจัง ชอบ ชอบอะไรดีอะ ตอบยากอะ มันมีหลายอย่างมากค่ะ รู้สึกว่าเออชอบ ชอบ เอ่อชอบตัวเองที่หา balance ในชีวิตได้มั้งคะในทุกวัน ซึ่งมันก็คือแบบส่งผลกับเรื่องอื่นในชีวิตที่เราแบบจะได้ไปเที่ยวด้วย ถ้าเราหา balance เจอ จะได้ทำงานที่เรารักด้วย จะได้อยู่กับคนรอบตัวที่เราอยากอยู่ด้วย ได้ใช้ชีวิต happy ที่สุดในแบบที่เป็นเรา
ถ้าบอกอะไรกับตัวเองได้สักประโยคนึงจะบอกอะไรกับผู้หญิงที่ชื่อณิชา
ก็เอ่อจะบอกว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ต่อไป <laughs> ค่ะ คือก็เป็นอย่างนี้ต่อไปนะ เพราะว่ารู้สึกว่าการรู้ตัวตนของตัวเอง การให้คุณค่ากับสิ่งนี้มันดีอยู่แล้ว แล้วเรื่องอื่นมันจะตามมาเอง เราจะหามันเจอเอง เป็นแบบนี้แหละ ดีแล้ว <laughs>